อ่ะสนุกสนานกันต่อครับฉันรักเพลงลูกทุ่งครับ ขอบคุณมากครับแม่ ครับได้จ้ะขอบคุณมากครับ จ้า มา เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง ที่อยู่ในกรุงอยู่นะหรือป่าเขา ที่อยู่ตึกสูงริมทางในทุ่งลำนาว มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานเรื่องรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองอะไรแม่ของใจเรา เป็นเราที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องไห้บ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณนานา เป็นเสียงเพลงบอกรักเป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อพาฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกคนสู้งานยืนตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคลืนคลืน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มไปยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงยกยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับ อ๋อของปลอมใช่ไหม ของปลอม เก็บไว้ ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรักเป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของ ความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่อ้อยอ้อยขอเพลง จดหมายใส่น้ำหอม
ครับผมนะเดี๋ยวช่วงนี้นะแม่ๆที่เต้นอยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวขอแหวกทางตรงกลางนิดนึงเพราะว่าแม่ๆหลังเวทีก็มีเยอะนะครับที่จะมามอบรางวัลให้กับน้องไรอันเนาะ
ครับผม
เราช่วยด้วยช่วยกันแล้วกันนะเออค่อยๆแหวกกันแล้วกันเนาะนิดนึงนะฮะโอเคครับ
โอเคครับตามนั้นครับขอบคุณมากครับ อ่า พ่อกับแม่มาเรียบร้อยแล้วฮะจังหวะนี้มาแล้วมาแล้ว
ครับผมนะ
แม่อ้อยบอกว่าขอเพลงจดหมายใส่น้ำหอม เสียงยังไม่มาแล้ว ยังไม่มา ไม่นานตรงไหนแม่ไม่โทรตามมาเสียงอะ โทรตามเนี่ยเสียงมาแล้วเนี่ย จดหมายใส่น้ำหอม หมอไม่ให้เดิน หมอไม่ให้เดินแต่เราก็เดินก็ถือว่ามันน่าจะหายนะครับ มันคงจะหาย ครับแม่โอเคครับได้ฮะ พับใส่ซองพร้อมใส่น้ำหอมชื่นใจ ถ้าเปิดอ่านตอนไหน จดหมายฉันจะได้หอม ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดนะไม่งั้นฉันจะไม่ยอม ไม่ยอมนะอ้อยไม่ยอมได้ครับขอบคุณมากครับแม่ค่อยๆเดินแม่ขอบคุณครับพูดด้วยลืมไปแล้วสิ ขอบคุณครับแม่ สามใบเลยนะเออเดี๋ยวยังไงจะยังไงกันดี ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ อ่า โอเคนะครับข้างหลังยุงกัดกันไหมครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับมงกุฎด้วยนะฮะอะไร ขอบคุณครับมงลงแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับแม่อ่าและอันมีคนเดียวครับแยกร่างไม่ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมโอเค